โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เออปวดขี้ ปวดขี้ทำไงอะ หมดหมด ปวดขี้วันนี้ มาเอาอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอ้ยแหม เกือบแล้วกูตาย ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้เราจะมากิน เกะกะ หลบหลบเลย อืม เล รสซอสมะเขือเทศไฮ รส รสใหม่นะ ที่เขาบอกแล้วก็ เลกลิ่นมายังมายองเนสไฮนะครับ มาดูกันว่า สองรสชาติออกใหม่เนี่ย มันจะเป็นยังไง นะครับไปดูกัน เริ่มจาก สีแดงก่อนเลย กลิ่นมายองเนสไฮ ลองอ่านข้างหลังกันก่อน ครับ นี่เขามีเขียนตรงนี้นะ ครับเนี่ยตรงนี้ เขียนว่า พลาดไม่ได้กับอีกหนึ่งรสสแกนเลยอะไรอ่ะ นี่ให้ความอร่อยจากเลและรสซอสมะเขือเทศไฮ ที่คลุกเคล้าออกมาอย่างลงตัวเป็นรสชาติความอร่อยที่คุ้นเคยรสสดมะเขือเทศเข้มข้น ร่วมอยู่ในแผ่นเดียวให้คุณได้ลิ้มลองกับเลรสซอสมะเขือเทศไฮส์ เป็นการ เอาเลนะครับมาคูณกับไฮส์นะครับ เป็น ยี่ห้อซอสชื่อดังเลย นะครับผม นี่นะ ตรงนี้นะ นะครับแล้วก็เลเอ้ย มาลองกันว่าอุ้ยคลิปสองนาทีนี้ยังไม่ได้แดกเลย เนี่ย พลังงานทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกิโลแคล พลังงานจากไขมันเก้าสิบไขมันอิ่มตัวสี่กรัม กรดไขมันชนิดทรานส์ศูนย์กรัมไขมันทั้งหมดสิบกรัมสิบกรัมได้ไงวะ คอเลสเตอรอลศูนย์มิลลิกรัมโปรตีนสองกรัมคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดสิบหกกรัม ใยอาหารน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าหนึ่งกรัม ใช่ไหมน้อยกว่าหนึ่งกรัมน้ำตาล หนึ่งกรัมไซ โซเดียมหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมวิตามินเอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วิตามินซี เหล็ก สองเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี หนึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มากินกันเลย อันเนี้ยขอเก็บก่อนนะ ไม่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  แกะกันเลยนะครับ นี่นะ กลิ่นซอสมะเขือเทศนะ ได้กลิ่นซอสมะเขือเทศแบบแท้ๆเลยนะ แล้วก็กลิ่นของเลแล้วก็ผงชูรส มะเขือเทศแท้เลยนะเป็นกลิ่นซอสมะเขือเทศ No spawn นะครับ ดูกันว่ารสชาติเป็นไง นะรสชาติเป็นไง นะครับ เรามาดูกันว่ารสชาติของเลยี่ห้อเนี้ย เป็นไง ไม่ใช่ยี่ห้อเรียกก็ไม่ถูกยังจะเรียกอีก รสนี้นะ กลิ่นมะเขือเทศแท้นะ หวาน เปรี้ยว รสซอสมะเขือเทศแต่ว่าไม่ขนาดนั้น คำหนึ่ง หวานเปรี้ยว เค็มนิดๆ ไม่คือรส มะเขือเทศแท้ มะเขือเทศเลยอ่ะ มะเขือเทศแท้ อืม ความรู้สึก นึกถึงตอนที่ บีบมะเขือเทศ บีบซอสมะเขือเทศเข้าปากเล่น ตอนท่านั้นเลยตอนที่กินกับไส้กรอก ก็ซอสมะเขือเทศ อืม มะเขือเทศ อืมอร่อย อืม มะเขือเทศ รสเดียวปาไปหกนาที สุดท้าย ยังเหลืออยู่นะ จะไปด้วย จบกันแล้วนะครับกับรสนี้นะ อ๋อ ต่อมา กลิ่นมายองเนสไฮส์ ก็เหมือนเดิมอะแล้วก็มีอันนี้ เหมือนอันนี้ ก็มีให้ แล้วก็ลิ้มลองอีกรสหนึ่ง เหมือนเดิมอะ อะไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนเดิม ใยอาหารไขมันอิ่มตัวคอเลสเตอรอลโซเดียมใย โปรตีนคาร์โบไฮเดรต เหมือนเดิมโปรไขมันอิ่มตัวกรดไขมันชนิดทรานอะไรก็เหมือนเหมือนเดิม นะ หน้าตา ชิม มือมันนะแกะไม่ได้แล้ว แกะอย่างนี้แหละ ลำบาก แกะอย่างนี้แหละ อืม กลิ่นเหมือนซอสเบอร์เกอร์ ไม่ใช่กลิ่นมายองเนส ไม่มีกลิ่นมายองเนส กลิ่นรู้สึกออกเปรี้ยวๆไม่มีกลิ่นมายองเนสไม่ได้กลิ่นซอสเบอร์เกอร์ เฮ้ยเยอะไปเยอะไป เก็บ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 เลย เยอะไปเยอะไป เก็บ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 เลย ชิมก่อน กลิ่นซอสเบอร์เกอร์ เค็ม กลิ่นเหมือนเหล็กเลย รสชาติเหมือนเหล็ก เคยกินด้วยเหรอ เหมือนเหล็ก เหล็กสนิมขึ้นอ่ะ เปรี้ยว เค็ม เหล็กขึ้นสนิม ไม่อร่อย โคตร บอกเลยโคตร ไม่อร่อย จากใจไม่อร่อย ไม่เข้าข้างด้วย เหล็กขึ้นสนิม เปรี้ยว อันนี้อร่อยกว่านะ อันนี้ไม่อร่อย นี่นะ โยนทิ้ง เฮ้ย ไม่ได้ซื้อมาแพง ยี่สิบ อร่อยกว่า ลองดูนะ ผสมกัน ลองดู ผสมกันแล้วโคตรเลยอ่ะ เปรี้ยวหมดเลยอ่ะ แล้วซอสมันเปรี้ยวอยู่แล้วอะไม่ค่อยชอบมายองเนสนะชอบมะเขือเทศมากกว่า อืม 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 อ่ะ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ของครับ จบแล้วนะ กับ เลสองรสชาติ นะครับ รสซอสมะเขือเทศไทยกับกลิ่นมายองเนสไทยนะครับ ผมม้วนหมดแล้วนะ รสชาติ รสชาตินะ อันนี้ผ่าน รสมะเขือเทศไทยผ่าน กิน กินนะฮะ ผ่าน รู้สึกว่าเนี้ยไม่มี ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นมายองเนส มีแต่กลิ่นซอสแอนด์กูหรือว่ามันอันเดียวกันวะ ไม่รู้สิ นะ ศึกสัมผัส สัมผัส ให้เสมอแล้วก็เหมือนเหมือนกัน คะแนน เก้า สามพอ เหนื่อยใจ ขออีกสักชิ้นหนึ่ง เหมือนเยอะเป๊ะ มันก็อร่อยอยู่อ่ะ หล่นอีก อืม อันนี้ผ่าน เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนี้ ของวันนี้ คืออันนี้ผ่าน อ่ะตั้งเลย นะครับอันนี้โด่ง คือ ชนะขาดลอย นะฮะ แล้วขอวอย ไม่อร่อย ไม่อร่อยแต่ก็ยังกินอยู่อ่ะ มันเพื่ออะไรอ่ะ รู้แล้วเหมือนเดิม บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ subscribe